คราวที่แล้วเจอด้านนี้ ด้านซ้ายหลัง หลังซ้าย รอบนี้เจอ หลังขวา ดอกเหมือนกัน ตะปู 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 โดนมันอีกแล้ว
แม่นตะปูบ่
หืมแก้ว รอบที่แล้วผมมาเปลี่ยนอยู่นี่แหละ มาป๋าอยู่นี่แหละ แต่ไปคนละละล้อกันล้อซ้ายกับล้อขวา เดี๋ยวครับยากเลยครับ อืม อ่า เบิ่งเด้อดอกมันบัดนี้พี่น้อง แม่มึง แต่ว่าตั้งมันคือสิเหยียบได้ ป๊าดบักยาว ของเนาะ พี่น้อง แต่มายาวมานั่นคักแต่จังเข้าไปได้อยู่ ตาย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 นี่คือตะปูที่มันแทงเข้าไป ฝ่ามือหนึ่งเหรอไปอืมฝ่ามือหนึ่ง อืมฝ่ามือหนึ่งเลยล่ะ